คำถามต่อมานะครับ อันนี้ก็จะลึกขึ้นอีก step หนึ่งนะครับ ว่า คอนกรีตมีส่วนผสมตัวไหนที่ช่วยลดความร้อนนะครับ ตัวเรื่องก็จะมีเรื่องของความร้อนในตัวคอนกรีตนะครับ ที่จะถามท่านนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน ทำในโครงการนะครับ ที่เทคอนกรีตฐานรากนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นคอนกรีตฐานรากนะครับ ที่ค่อนข้างใหญ่แล้วก็หนานะครับ จะมีปัญหาเรื่องความร้อน จะถามท่านว่าถ้าขนาดคอนกรีตถ้าขนาด โครงสร้างของท่านใหญ่ขนาดนี้ในโครงการเนี่ยท่านรู้ไหมว่าคอนกรีตที่ท่านใช้เนี่ยเขาใช้อะไรนะครับ ช่วยลดความร้อน ท่านได้ไปศึกษาเพิ่มเติมหรือเปล่านะครับ ถ้าโดย นะครับจะตอบได้2ตัวนะครับ ผมขอแนะนำตอบ2ตัวนะครับ ตัวแรกก็คือเขาเรียกว่า สารผสมเพิ่มที่เรียกว่า super plasticization นะครับ super plasticization นะครับ ตรงนี้ อ้างอิงนะครับ จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นตัวช่วยยืดจุด ที่อุณหภูมิของคอนกรีตจะขึ้นสูงสุดให้ห่างออกไปเพียงพอนะครับ แต่ทำหน้าที่ช่วยยืดจุดที่อุณหภูมิที่จะขึ้นสูงสุดเนี่ยให้ห่างออกไป ก็จะร้อนช้านั่นเองนะครับ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือว่า เรียกว่า fly ash หรือเถ้าลอยนะครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นเสือ admixture หรือแร่ผสมเพิ่มหรือสารผสมเพิ่มที่ค่อนข้างจะแพร่หลายแล้วก็ใช้กันเยอะนะครับ ที่เรียกว่า fly ash หรือเถ้าลอยนะครับ ตัวนี้นะครับ เถ้าลอยที่มีคุณสมบัติที่ดีจะช่วย เพิ่มคุณภาพของคอนกรีตของท่านได้นะครับอันนี้ก็มี สมาคมคอนกรีตแห่งประเทศไทยนะครับ มีออกเอกสารมาด้วยนะครับ เพื่อรับรองคุณภาพ แต่ตัว fly ash นี้นะครับ จะมีมก.ที่ชื่อว่ามก.2135 นะครับ 2135 ชื่อมก.คือเถ้าลอยจากถ่านหินใช้เป็นวัสดุผสมคอนกรีตนะครับ ตัวนี้จะแบ่งเป็น3ชั้นคุณภาพ นอกจากเถ้าลอยจะช่วยลดความร้อนแล้วนะครับ เถ้าลอย ก็ยังมีคุณสมบัติอื่นอีกนะครับ ตรงเนี้ย ทางกรรมการเนี่ยก็อาจจะถามท่านนะครับ ว่าคุณท่านรู้จักเถ้าลอยไหม แล้วเถ้าลอยมีข้อดีอะไรบ้างนะครับ เถ้าลอยนะครับ จะมีข้อดี เพิ่มคุณภาพคอนกรีตนะครับ1อย่างเช่นนะครับ เพิ่มความสามารถในการเทได้ หรือเพิ่ม workability เมื่อกี้นะครับ ช่วยลดปริมาณน้ำ ช่วยลดปริมาณความร้อนจากปฏิกิริยาไฮเดรชันนะครับ เพิ่มกำลังในระยะยาวของคอนกรีต ลดการหดตัวของคอนกรีต เพิ่มความทึบน้ำนะครับ แล้วก็เพิ่มความต้านทานต่อสารเคมีนะครับ ข้อดีของเถ้าลอยมีค่อนข้างมากนะแต่ว่าเถ้าลอยเนี่ย คือ เปลี่ยนแปลงตามวัตถุดิบคือถ่านหินและกระบวนการเผาไหม้นะครับ ดังนั้นเถ้าลอยจะมีคุณภาพและชนิดเนี่ยตามชั้นคุณภาพตามมก.นะครับ แบ่งเป็น3ชั้นนะครับ
ฝากติดตามช่องนายช่างดอยใน YouTube Subscribe กดกระดิ่งใน Facebook กดไลค์ด้วยนะครับ ใน Tik tok และใน Line OA